อยู่ประมาณห่างประมาณ2 นิ้วมืออย่างนี้นะแล้วก็จะอยู่ประมาณเนี้ยแล้วก็ลงไปเนี่ย อันนี้เราจะนวดตรงๆนะครับ อันนี้พื้นฐานขาด้านในเห็นไหม ด้านใน ลงมาเลยเว้นห่างประมาณสัก1 นิ้วหนึ่งเนี่ยสมมติลงนี่ห่างจากนี้2 นิ้วได้เลี้ยวปุ๊บ ห่างนี้ประมาณ1 นิ้วเราก็มาลงนี่เห็นไหม เข้าใจนะครับไม่ต้องชิด พื้นฐานนี้เราลง1 2 3 4 5นะครับ1 2 3 4 5แล้วมาลงนี่นะครับพยายามจับขาให้เขาได้อย่างนี้นะครับนี่ ลงที่กระดูกเลยนะครับเนี่ย1 2 3 4 5นะครับถ้ามือเราแรงไม่พอเราก็ช่วยอันนี้ช่วย
อืม
ประคองน้ำหนักเห็นไหม ตรงนี้เขาเรียกว่าคาราบาวเนาะ นี่ ทำมาเรื่อย1 ถึง 5 1 ถึง 5ถึงจนถึงเหนือตะตุ่มอันนี้ถือว่า รอบหนึ่งนะครับบางทีพื้นฐานนะบางสูตรอาจจะใช้2 รอบ ถ้าเอามาพึกของผ้านี่เราใช้3 รอบนะครับ รอบที่2เราอาจจะใช้ตัวช่วยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการนวดก็คือ ผ่อนแรงนิ้วโป้เรา เห็นไหม มาแล้ว รอบที่2เห็นไหมครับเนี่ย
อืม
นี่ก็ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้
อืมอืม
นะครับ
สร้างภาพก่อน
อืม
แนวเนี่ยเราไม่ต้องกดแรงนะครับถ้ากดแรงแล้วทำให้เดินไม่ได้
อีกรอบได้ไหม
อ๋อ
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เดี๋ยวไป
ครับ
อีกรอบอีกรอบ
อีกรอบนะ
บอกพี่เงาะถ่ายรูปอีกรอบ
นี่ ก็คือ
ไม่เดี๋ยวส่งให้
อันนี้คือขาด้านในนะครับแต่ทีนี้
นะ
<coughs> เดี๋ยวเวลาเราทำจริงคือเรานวดแบบคลาสสิกหน่อยเห็นไหมคลาสสิกหน่อยแล้วก็ลง เนี่ย
อืม
รู้ไหม
อืม
ไม่มีใครรู้นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะ มันความเจ็บของเขาก็จะดีหน่อยหนึ่งเราถามดูว่ามันเป็นยังไงดีไหมดีวะนั่นไหมดีนะครับเห็นไหมครับ แต่แนวเราต้องได้นะครับ
อืม
ถ้าไปหมอทั่วไปเขาก็ไม่รู้เขาก็เรียกว่าอย่างนี้เนาะ อย่างนี้
อืม
มันก็ได้แต่เส้น2เส้น1มันไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
เส้น1คือชิดในกระดูกเส้น2ก็คือแนวใต้ตะตุ่มนี่เห็นไหมถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะได้แนว2เท่านั้นเอง นะครับ <coughs> นี่คือพื้นฐานขาด้านในนะครับ
ของไหน
สมมุติว่า บางอย่างอัมพาตนี้อย่างนี้
อาจารย์เปิด
รอบที่ 3 เรา
อาจารย์เปิดดูได้ไหมเปิดขึ้นไปได้ไหมอาจารย์อยากจะเส้น
ไม่ ฮะอย่า
มองไม่ชัดอาจารย์ดูขาอ่อนหน่อย
เอออยากจะเส้นอยากจะเส้
มองไม่ชัด
เส้นเราจะดูเส้นตรงที่มันแข็งนูนๆตรงเนี้ย
อ๋อถ้าเรานอนไปแล้วมันจะแข็งมันจะตึง
กดตรงเนี้ย นะครับเห็นไหม ใช่
อืม
เราจะรู้เลยว่ามันตึงกดไปบนเส้นเลยมันเหมือนเส้นเอ็นมันพลิกไปพลิกมาเนี่ย
อ่า มันจะตึง
อ๋อ
นะครับ
กดให้มันนิ่งใช่ไหมจ๊ะ
ถ้าไปกดตรงนี้มันไม่ใช่เนี่ยบางคนหมอทั่วไปบางทีมันกดก็เนี่ยไปกดตรงนี้เลยนี่ไป
มันจะดิ้น
อ๋อ
มันไม่ใช่
มันจะดิ้นหนี
มันไม่ใช่ อ่ะ ทีนี้เราก็ ไปเจอผู้ชายรูปร่างใหญ่ๆขาใหญ่ๆเอามือกดไม่ลงเจ็บ
อืม
เอานี้กดแล้วเขาบอกว่ายังเบาไปอ้าวเรานี่เราใช้เข่าเลยนะครับ
เบาไปไหมเจ๊
ถ้าแข็งมากๆอะไรก็เจอตอนนี้เราก็เจอสอตอเลยนะครับ
เบาไหมเบาเบา <laughs> ไหวไหมพี่
สอตอเลย
เอาสตอไหม
สอบต่อ
แต่สอตอว่าแต่นวด ต่อหน้าคนเยอะสอตอมันมองไม่สุภาพก็ต้องระวังหน่อย
อืม
ส่วนมากจะชอบแบบนั้นกัน
เออชาวบ้านบอกมึงลง
แต่พวกเราเนี่ยหุ่นรุ่นนี้จะไม่ใหญ่เนาะ
ส่งให้กูเลย
มือมันจะใช้เหมือนไม่ถึง
ใช่
ใช่ไหม
เจ็บมากเลย
มือมันตั้งมือมันตั้ง
เราก็ใช้ ถ้าเราก็ลองเราต้องพยายามฝึกมือก่อนให้มันแข็งนะครับพอที่สองเนี่ยอันนี้เราก็ลงอุ้งมือก่อน
ปีหนึ่งมันจะแข็งไหม ปีหนึ่งมันจะแข็งไหม
นะครับ
ก็ถ้าทำงานบ่อยๆก็แข็งอยู่
พอที่สามเนี่ยเราลงนี้พยายามลงให้ได้
เจ็บมา3 วัน
เห็นไหม ตรงเนี้ยเราต้องพยายาม มองภาพให้ออกว่ามันถูกเส้นนะเนี่ยเห็นไหมครับ
อืม อาจารย์น้ำมะนาวอุ่น
ถูกเส้น เห็นไหม นะครับ
ติดคอ
ทีนี้พอเราลงคือพื้นฐานขาเนี่ย พื้นฐานขาเนี่ยเราทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะแก้พวกขาชานะครับมันจะเน้นหลักพวก ขาชาพวกเลือดไปเลี้ยง ปลายเท้ามันไม่สะดวกมันก็จะทำให้ชาเพราะฉะนั้นเส้นแนวนี้ก็คือเส้นแนวนี้นะครับที่มันจะแก้พวกขาชา
เดินไม่คล่อง
อันนี้คือเส้นใน
ใช่ พอเสร็จเนี่ยเราก็มาลงสัญญาณ
บอกรวมเลยคน
หนึ่ง ขาด้านในนะครับ
ค่ะ
พยายามให้ชิดก้นย้อยตรงเนี้ยพอนิ้วโป้เราชิดนี้ปุ๊บ ตัวนี้เรามาชิดตามแล้วเราก็กดลงไปนะครับ อันนี้คือสัญญาณหนึ่งนะครับ
กด กดเข้าหรือกดลง
เรากดลงไป
กดลงไป
มันจะเจอเส้นเหมือนเส้นเอ็นที่ดิ้นดึกๆนะครับถ้ากดบนนั้นให้ถูกนะครับ
ปวด
ถ้าเรากดถูกแค่กดเบาๆก็ เขาก็ตึงแล้วยิ่งมีคนมีอาการกดเบาๆเขาก็ร้องแล้วนะครับ
อืม
เขาก็ว่ามือเราเยอะครีมที่จริงเรากดถูกเส้น
อืม
ถ้าคนกดไม่ถูกเส้นกดแรงถ้าตายเขาก็ไม่รู้สึกนะ
อืม
พอมาสัญญาณสองเราวัดเนี่ย ใหม่ๆเราอาจจะวัดแต่พอเราชำนาญแล้วเรามองกะสายตาเราก็รู้แล้วไอ้2 นิ้วเนี่ยมันก็อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย2 นิ้วนะมองแล้ว2 นิ้วมันก็อยู่ประมาณนี้นะ ตอนนี้อันนี้ต้องนั่งคุกเข่าลอยนะสัญญาณสองเนี่ยนะครับ ค่อยๆกดลงไปเนี่ยกดลงไปตรงๆ90 องศา
อื
นี่สัญญาณ2ขาด้านในนะครับ สัญญาณ1กับ2เนี่ยแก้พวกอัมพฤกษ์อัมพาตได้ดีนะครับสัญญาณ2มันจะแก้ปวดสะโพกด้วยปวดขาปวดเข่าด้วยปวดสะโพกด้วยนะสัญญาณ2นะครับ มันจะวิ่งไป2วิ่งทั้งบนทั้งล่าง แต่สัญญาณ1เนี่ยจะวิ่งไปนี่เลยครับไปยันปลายเท้าเลยนะครับสัญญาณ2วิ่งไปที่สะโพกแล้วก็ไปที่หัวเข่า เป็นหลักนะครับส่วนที่เหลืออาจจะกระจายไปตามน่องนะครับ ต่อไปเรามาดูนี่ สัญญาณ3ขาด้านนอก เราพยายามดูเนี่ย กระดูกเห็นไหมครับ เราทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยสังเกตดูมันจะอยู่ที่ประมาณที่ปลายนิ้วชี้แล้วเราต้องประมาณกะประมาณนี้นะครับ เนี่ย นะครับอยู่ประมาณนี้พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็กดลงไปนะครับเนี่ยวางลงนั่งคุกเข่าลงขึ้น คุกเข่าลอยนะครับตั้งคุกเข่าลอยแล้วโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงมันจะได้ สัญญาณ3มันจะเข้าหัวเข่า ขับไอ้พวกเลือดเสียเลือดตกตะกอนพวกกรดยูริกออก นะครับ เราใช้10วินาทีหรือถึง15วินาทีนะครับ ต่อมาเสร็จแล้วเราก็มาดูสัญญาณ4นะครับสัญญาณ4เราจะกดเข้าไปแล้วเราจะเติมเลือดดีเข้าไปในหัวเข่าแทนนะครับไม่ต้องไปเอาสลิงดูดออกไขข้อเข่า เราใช้นี่นะครับ เราดูนี่นะครับถ้ามันอยู่ตรงกึ่งกลางเห็นไหม กึ่งกลางปุ๊บ ได้ที่แล้วลงไปเลยนะครับ
มองไม่เห็นหัวนิ้วโป้ง
อันนี้จะเข้าหัวเข่า
เดี๋ยวอาจารย์กดค้างไว้ก่อนจ้ะ
ถ้าคนเป็นโรคปวดเข่าเวลากดเนี่ยเขาจะร้องนะครับเที่ยวแรกจะร้องเที่ยวสองก็ร้องหน่อยหนึ่งเที่ยวสามเขาเริ่มทนได้นะครับ
มองไม่เห็นหัวนิ้วโป้ง
ถ้าเราเป็นนานๆเราก็เริ่มเที่ยวสี่เที่ยวห้าเที่ยวห้านี่เขาจะ ไม่ร้องแล้วครับไม่ปวดแล้ว มันสำคัญที่ว่าหมอเนี่ยต้อง
ดำรอซื้อไก่ดำ
อะไรอ่ะ
วันเสาร์ทำ
อย่าไปยอมคนไข้ ร้องก็ร้องไปนะครับแล้วเดี๋ยวเขาหายเอง แล้วเราก็มา เขาเรียกว่าเดินเส้นนะครับ เดินเส้น เดินเส้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ จนมาถึงสัญญาณ5นะครับ เราดูสัญญาณ5ตรงรอยบุ๋มนี่เห็นไหมนะครับ เราเสียบนี่เลยเนี่ยเสียบเหมือนเสียบคาราบาวแล้วก็ลงเลยนะครับพอลงได้ที่เสร็จแล้วก็ค่อยกดลงไป คนสมัยก่อนมือแข็งก็ใช้มือเดียวนะครับ หมอนวดผู้ชายบางคนมือแข็งเนี่ยก็ใช้มือเดียวกดก็นะครับคนไข้ก็ร้องแล้ว พวกเราเราก็ลงใช้สองมือช่วยนะครับอันนี้สัญญาณ5สัญญาณ5มันจะเข้าตะตุ่มแล้วออกไปปลายนิ้ว อันนี้ก็คือรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบสองนะครับรอบสองเรากดสัญญาณหนึ่งอันนี้เราเปลี่ยนเป็นอุ้งมือนะครับ เห็นไหม สัญญาณสองแต่เราต้องแม่นนะต้องให้กดให้แม่นนะครับ สัญญาณสองนี้ได้แล้วนะครับ ประมาณสัญญาณสาม สัญญาณสี่ไหมพอเราแม่นปุ๊บให้พอวางพาดนี่เลย นี่ลงสัญญาณสี่ไหม พอได้ทันทีเราก็ลงนี่ ขยับตัวมา คาราบาว แล้วก็มาลงสัญญาณห้า อาการปวดขาปวดเข่ามันจะทุเลานะครับ ให้เราทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวต่อไปเราคล้ายๆว่าเรานวด เฉลยศึกก็คือให้เขาเฉลยศักดิ์นะ มันอยู่ใกล้เฉลยศึกมันเลย <laughs> อันนี้
ตาดีอยู่แล้ว
เนี่ย นะครับ
พจมาน
เดี๋ยวตามไป
เราอาจจะนวดคลายเงี้ยนะครับคลายเนี่ยคลายเรามาเสริม
พักอยู่บนโต๊ะถุงหนึ่ง
นะครับ แนวที่สองใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะกระดาษขอบคุณเป็นอย่างสูง
อันนี้ แนวที่สอง
นวดค่ะ
เห็นไหม แนวที่สาม ใต้ท้องขาแนวเส้นเอ็นระหว่ายเนี่ย
อืม
เห็นไหม เขาก็อาการปวดก็จะทุเลาขึ้นเดี๋ยวไปเราจับคู่มา
ค่ะที่รัก
เริ่มจากขาด้านนอกก่อนนะครับ